แม่ครับ ผมจะไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้ว อยู่ทั้งบ้านก็ดูแลสุขภาพเจ้าของให้เด้อครับบ่ต้องเป็นห่วงผมดอก เดี๋ยวผมไปฮอดผมจะเขียนจดหมายมาหาดูเด้อครับแม่ สวัสดีครับ ผมชื่อบักใจเป็นคนขอนแก่น หลังจากที่เรียนจบ มันก็เป็นวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดที่ต้องออกจากบ้าน เพื่อไปหาเฮ็ดงานในกรุงเทพ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเจอเรื่องราวแบบนี้บ่มีไผดอกครับ ที่อยากจากบ้านเกิดเจ้าของไป
จอยเอ้ย ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อลูก อย่านอนตื่นสวย มันบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้สิตื่นยามใดก็ได้ ไปปุ้นก็ตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินจั่งสิได้เมือบ้านเฮาไวๆเงินที่แม่ให้ไปก็ประหยัดใช้เอาเด้อแม่ก็มีส่ำนี้ล่ะพอบ่ล่ะให้ไปสามล้าน
ขอบคุณครับอีแม่ เงินผมกะสิประหยัดใส่เอา คิดว่าเงินสามล้านคงสิพอใส่อยู่ดอกครับ ผมกะสิได้ไปเด้อครับอีแม่บัดนี้รถกะสิมาแล้ว ปีใหม่สงกรานต์พุ่นละครับจังสิได้พ้อกันอีกทีหนึง
ไปไปลูกไป ขอให้พระคุ้มครองเดินทางเลยปลอดภัย ตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินจั่งสิได้เมือบ้านเฮาไวๆ
สวัสดีครับแม่ ผมไปก่อนเด้อ หลังจากบักจ่อยออกจากบ้านมาเพื่อหางานทำแม่ให้เงินมาสามล้าน โอ้ยกูก็นอนกองดากอยู่บ้านพู้นแหล้วเงินจากสามล้าน และบักจ่อยมันก็ได้ทำโรงงานแห่งหนึ่งในนวนคร ด้วยความขยันขันแข็งของบักจ่อย มันก็ไปขับวินมอเตอร์ไซค์เป็นอาชีพเสริม จนได้เจอสาวสวยคนหนึ่งที่เพิ่งมาจากต่างจังหวัด
โห แม่ก็ให้ของมาเยอะเหลือเกิน แล้วจะยกขึ้นห้องไหวไหมเนี่ย เอาอืบอืบโอ้โอ้ย หนักจังวะ
โอ้ ผู้สาวเขาก็ขึ้นมาเห็นงานแท้ๆเลย ขนของมาอย่างหลาย เดี๋ยวเฮาต้องเข้าไปใส่แล้ว อันผู้สาวครับเพิ่งขึ้นมาหางานทำเลยครับ
ใช่ค่ะ หนูเพิ่งมาจากต่างจังหวัด พรุ่งนี้ก็ว่าจะออกไปหาสมัครงาน
อ๋อ แสดงว่าเพิ่งจะเรียนจบ แล้วขนของมาซะเยอะแยะเลย เรียนจบมาใหม่แบบนี้กำลังร้อนวิชา เอ่อ ว่าแต่ขนขึ้นหรือยังครับ
ขอโทษนะคะ หนูไม่ใช่เด็กแล้วที่จะไม่มีขน แต่พี่ก็ไม่สมควรที่จะมาถามเรื่องแบบนี้กับผู้หญิง
ว้าย นี่น้องคิดไปถึงไหนกันเนี่ย ไอ้ที่พี่ถามว่าขนขึ้นหรือยัง หมายถึงของบางอย่างขนขึ้นไปบ้างหรือยัง
อ้าว หนูคิดว่าขนตรงนั้น พี่ก็ไม่พูดให้มันชัดเจน ของที่มันเบาๆ หนูก็ยกขึ้นไปหมดแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ของชิ้นใหญ่ๆที่หนูยกไม่ไหว
โอเค โอเค พอดีพี่ขับวินอยู่แถวนี้ พี่เห็นยกของ พี่ก็เลยเข้ามาช่วย เอ่อ ว่าแต่โอ่งมังกรนี่ เอามาทำอะไรเลยครับ
อ๋อโอ่งมังกรนี่เหรอคะ ก็เอาไปรองน้ำอาบไงคะ แล้วที่ห้องพี่ใช้อะไรรองน้ำ
ว้าย ยุคไหนกันแล้วที่จะมาใช้โอ่งรองน้ำ เดี๋ยวนี้เขามีฝักบัวกันแล้วครับน้อง เขาไม่ต้องมาใช้โอ่งรองน้ำแล้ว ช่างมันเถอะไปขนของขึ้นห้องพักกันเถอะ เดี๋ยวพี่ช่วย
ขอบคุณมากค่ะพี่ ถ้าไม่ได้พี่มาช่วย หนูคงแย่แน่ๆเลย คงยกไม่ไหวแน่ โอ่งมังกร